ครับก็สวัสดีกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดป่าภูทับเบิกนะวันนี้ผมก็มาที่วัดแห่งนี้นะครับ เพราะว่าผมเดินทางมาที่ภูทับเบิกนะครับ ก็เลยแวะมาที่วัดแห่งนี้ ก็เลยถือโอกาสนะครับพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศภายในวัดว่า ถ้าเข้ามาในวัดแล้วเราจะเจอบรรยากาศประมาณไหนบ้างนะครับ บรรยากาศจะน่าเที่ยวไหมแล้วนักท่องเที่ยวที่นี่เยอะหรือเปล่านะครับ ก็สังเกตว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงก่อนหน้าผมเยอะพอสมควรนะครับ ดูได้ที่รถที่ลานจอดรถนะครับ ก็วัดเนี่ยกำลังอยู่ในการปรับปรุงนะครับ จากที่ดูนะจะมีสิ่งปลูกสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ วางอยู่สองข้างถนนนะครับ ผมจะเลือกไปที่สระอโนดาตก่อนนะครับ ไปที่อนุสรณ์สถานพ่อขุนผาเมืองนะครับ ผมก็แยกซ้ายออกมาทางสระอโนดาตนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปอยู่ก่อนหน้าผมแล้วนะครับ ทางเดินขึ้นวัดนะครับ ก็จะถูกปั้นด้วยสัตว์ในวรรณคดีนะครับ ไว้สองข้างทางแต่ว่าการปั้นเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนพร้อมกันเลยนะฮะก็ตอนนี้ผมก็ถึงเจดีย์แล้วนะครับมีตัวละครนะครับในวรรณคดีนะครับปั้นอยู่สองข้างบันไดที่เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับก็สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็สูงมากๆนะครับแบบมองกันคอตั้งเลยทีเดียวนะฮะ ก็ด้านในนะครับยัง สร้างไม่แล้วเสร็จนะครับแต่เท่าที่เห็นก็คือเป็นพระนอนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็แยกมาทางซ้ายของเจดีย์นะครับ อันนี้คือหอพระแก้วนะครับพระพุทธเจ้า5พระองค์ก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ ผมจะเดินไปยังตรงเนี้ยเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมไม่ได้อ่านป้าย เดี๋ยวเดินไปเลยเดี๋ยวไปอ่านป้ายพร้อมกันนะฮะ ครับตอนนี้ผมอยู่หน้าวิหารพระพุทธรัตนชัยมงคลนะครับซึ่งก็เป็นวิหารไม้สักแกะสลักนะครับทั้งหลังสวยงามมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนนั้นนะครับก็ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในนะ ตอนนี้ผู้คนมาเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน
เดี๋ยวหาย
ครับ และนี่ก็คือวิหารทองวิจิตรนะครับ ซึ่งข้างในก็มีการถวายหุ่นขี้ผึ้งพระนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะออกมาด้านนอกแทนนะครับ สวยงามนะครับข้างในถ้าใครมาผมแนะนำให้เข้ามาไหว้นะครับ นี่ก็มีรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะ นี่นะครับ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปที่พญาช้างเผือกนะครับ ก็ตรงนี้ห้ามนั่งราวบันไดนะครับ ก็ถ้าเรามองลอดกิ่งไม้ออกไปเราจะเห็นวิวด้านล่างนะครับ แต่ก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไร เพราะมันจะขาวๆนะครับ นี่นะครับพญาช้างเผือก ผมก็จะเดินทะลุออกมานะครับ ส่วนนี้ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็ ที่มองเห็นนั่นก็คือพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ก็นี่นะครับ นี่คือพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่ผมมองดูแล้ว ตอนนี้เห็นเหมือนมีการประดับอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆกับแผ่นทองนะครับ สวยงามมากๆ ครับตรงนี้ผมก็อยู่ตรง 18 พระอรหันต์นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ เขาจำลองขึ้นมานะ ครับก็ตอนนี้ตอนที่ผมลงมาเนี่ยมันมีโรงทานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 10 โมงเกือบจะ 11 โมงครับผมก็กำลังจะ กลับออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกินขนมนี่ได้มาแล้วนะครับของผม ปูอัด